นี่ครับ หวานสี่ห้าที พอกินแล้วครับผม คางดำครับผม กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวครับผมหนึ่งโหล สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระวันนี้มาหว่านแหครับผม ที่คลองภาษีเจริญครับกระทุ่มแบนครับผม ปลาขึ้นเยอะมากครับ
เป็นแพเลย เต็มฝูงเลยครับผม เดี๋ยวจะใช้แหเล็กหว่านดูครับผม กลัวตอกลัวหินครับ แหเล็ก แหใหญ่อยู่ตรงนี้ครับต้นคนหว่านแหครับผม แปดศอกสี่เซน เอาแหใหญ่ไว้ก่อนเดี๋ยวลองแหเล็กดูก่อนครับ
คางดำครับผม กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวครับผมหนึ่งโหล โอเคครับนี่ครับ หมาย คลองภาษีเจริญครับกระทุ่มแบนครับมารอบนั้น วันนี้วันหยุด มาลองหว่านดู มันปลาอะไรไม่รู้นี่ซ็อกเกอร์หรือเปล่า ไปครับเดี๋ยวกด หว่านต่อครับผมนี่ครับผม นี่กระชัง กระชังแถมมาครับจาก ต้นคนวันไหน หว่านไป สี่ห้าที ได้ทีละ ตัว นี่ครับ ใส่ ไปเดี๋ยวไปตามเก็บตรงนู้น หว่านทิ้งไว้ นี่ครับ หวานสี่ห้าที พอกินแล้วครับผม มีป้าคนหนึ่งอยู่ตรง ข้างคลองครับผมถามว่า เอาไปทำอะไรกิน เอาไปขายหรือเอาไปกินก็บอกว่าไปกินครับผม เลยป้าก็บอกว่าอย่าเอาไปเยอะนะหนู มันบาป หมอคางดำแกบอกว่า อย่าไปเยอะมันบาป พูดอย่างนี้ ครับวันนี้มาคลองภาษีเจริญนะครับผม ปลาก็ลอยหัวเต็มเหมือนเดิมครับผมเนี่ย ลอยเต็มเลยครับ ฝั่งนู้นยิ่งเยอะครับ ฝั่งนู้น ตรงนู้นยิ่งเยอะ นู้นแล้วก็จะมี เรือประมงครับผมมาลาก ปลาหมอคางดำ ลงสามวันแล้วครับกรมประมงกระทุ่มแบน เมื่อวานวันนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะลงครับ ลดน้อยลงไปบ้างครับ ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับผม ก็ยัง เยอะ เหมือนเดิม เนี่ย ก็ยังขึ้นปะปลายครับผม กรมประมงก็ลากแต่นี่ไงผิวน้ำ ใต้น้ำลากไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูกรมประมงเขาลากได้เยอะไหม นี่ก็ลอยขึ้นเหมือนเดิมครับผม ปะปลายปะปลาย นี่ครับ จุดที่เขาลากโอ้โหนี่ขึ้นลอยเป็นแพแล้ว เนี่ย นี่ครับเรือประมง เอากาแฟแก้วหนึ่งครับ อันนี้กาแฟแก้วหนึ่ง ดูได้เยอะครับ โอ้นี่ครับ เต็มลำเรือเลยครับผม ได้เยอะป่ะครับวันนี้ ได้เยอะป่ะ
เดี๋ยวจะกลับกันแล้ว
อ๋อ
มันลงยาก ข้างๆเนี่ยเข้าไม่ได้หินบ้างต่อบ้าง
ครับ ลากแค่ผิวน้ำเนี่ย นี่ครับ ได้ถึงตันป่ะครับวันนี้ ได้ถึงตันไหม
รวมๆกัน
ลากแค่ตอนเช้า
ตันฟ้า
ลากแค่ตอนเช้าอย่างเดียว มาลองเหวี่ยงแหดู
ไปเข้าไปเย็นนู่นค่ายทหารนู่นน้ำเหม็นเน่า
อันนี้ไปไหนครับไปไปขายเลย
เดี๋ยวรถมารับ
อ๋อ